ทิ้งไปไหนไม่รู้เวลา
ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมและ เอฟ ซี เพื่อนๆทุกท่านครับ วันนี้ก็อยู่กับทีมงาน คนเดินป่าครับ
เดินไหม
พรานเบิร์ดพรานตั้ม
สวัสดีครับผมครับ
พรานขุนครับ กลางป่ากลางเขายามค่ำคืนอีกแล้วครับท่าน
อันยองอาเซโย
วันนี้พรานเบิร์ดก็เห็นเห็นต่อไว้ หรือไม่เอา ต่อหลุมกันหน่อยครับ วันนี้ มีกัดขึ้นเขา สูงเลยทีเดียว ต่ำๆมีไม่เห็นนะครับ พื้นที่ราบๆมาเอาพื้นพื้นที่บนเขาสูง
มีโอมา
เราไม่ใช่ตาตำเนี่ย
<laughs> ไม่ใช่ตาต่ำว่า ไปครับเดี๋ยวเราไปดูกันครับว่า รังมันอยู่ตรงไหน มีทหาร อยู่ปากรูบ้างว่า
ไป
ไปครับ มาคุณไปส่งดูหน่อยอยู่ตรงไหน
ไปดี
โหไปเอา
ไป
ตามมาให้ผม ผมไปคุยยางมาแล้วเมื่อกี้
โอ้ย
เหยียบพลัว
เย็บรัวเลย
สองตัว
โอ้โห ขี้ยาง อ๋ออยู่คุยอยู่เนี่ยเลย นี่อย่าเข้าใกล้นะน้ำมันเหม็นหึมนะ เห็นไหม มีขุยอยู่เลยครับ อ้อมอ้อมมันคุณนะ
สองสองสอง
นี่ครับ ตัวเขายังอย่าเข้าใกล้เดี๋ยวออกมา
สอง
โอ้ยรู้ใจวะ
เห็นไหม
ดูยายต้องเอาดินปิด
ไม่ใจทลายขวดลงแล้วก็โกยดินปิดเลย
อืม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  เอาผ้าปิดได้ไหม
อ่ะ อ่ะคุณถอย ถอยมาครับเดี๋ยวให้พันเบิร์ดเข้ามาเบิร์ดมาเร็ว
เอาผ้าปิดได้ไหมหรือไง
ข้างนอกหมดยัง
มีสองเข้าไปปากรูแล้วมันเข้าอยู่ข้างใน
เขาเขาปักดูแล้วก็ขวดลงปุ๊บแล้วปิดเลยก็นั่นได้ รอพันเบิร์ดก่อนครับ
มันเข้าไปแล้วตับเข้าอยู่ข้างในแล้วนะเออ
อืม
มันอยู่ปากๆแล้วเออ
ออกข้างในแล้วใช่ไหม
แต่ถ้าเอาไม่อยู่ก็เดี๋ยวเคลียร์ให้สองตัวให้ตั้มเคลียร์
อืม เอา
แดนสิครับ
ก็
ดู
เราก็เชิงอนุรักษ์เหมือนเดิมครับน้ำมันอุดรูให้ วางยาสลบ
วางยาสลบเดี๋ยวก็ฟื้น
เดี๋ยวมันให้มันฟื้นครับ
เอาหัวไฟกันอย่าอย่าเพิ่งน้ำ
อืม
เอาหัวไฟแน่
อืม
สูบบุหรี่พร้อม
สะดวกนะ
ยังไม่มีไฟ
พร้อมน้ำมันพร้อม
เอาบุหรี่ทิ้งก่อน
ผมผมหาย
<laughs> นานทิ้งจริงๆด้วย
คิดว่าจะโดนกี่ทีครับ คือผมเปิดไฟวะ
อุ้ย
เออ
คือพอเปิดไฟ
คือจะเอาไปเพื่อ
<laughs>
ไปวะ
ไปใกล้ๆเลย
นั่นแหละนั่นแหละ
ใกล้ๆนะ
กดพลุบแล้วก็โกย กดคุก ไม่เอาขวดลอยแย่ลงเลยอะ
เอาเอาผ้าปิดกันนะ
หรือเอาผ้า เอาผ้าปิดนั่นเอาเนี่ยในขณะดูล่างดูล่างดูล่างปิดโกยดินปิดเลย นี่ครับ
นี่ครับผมเรียบร้อย
เนี่ยเอาเช็คข้างๆทีนี้
เช็คข้างๆนะครับ
เช็คข้างๆทีนี้
ก็
ไม่รู้
เรา
มันจ้อง
เชิงอนุรักษ์ครับ
มันจ้องปวกเรามั้ง
เพราะมันหากินยาก
อ๋อ เขาเป็นสูตรนี่ไม่ให้ไม่ให้
อืม
น้ำมันลงถึงรังใช่ไหม
อืมมันเหม็น
ใช่ มันเหม็น
มันไม่ตายหรอกมันแค่นอกก็แหละแต่แต่
นะฮะ มันแค่นก
แค่นอกเฉย
ก็สังเกตหารูข้างๆก่อนครับ
บินพลั่วมาหลุดมา
คุณรื้อดิ
<laughs> ยวง
อุด
บ่แมน
บแมน
ตกใจหมด
อันนั้นมันตัวอะไรอ่ะ
ฟังเอา มามาฟังมาฟังใกล้
มานั่งฟังมาฟังมาฟังถ้าเสียงเงียบก็
ฟัง
บอกนะ
ไหน
ฟังฟัง ๆเงียบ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 
ได้ยินเสียงไหม
นู่น
อะไร
อยู่ไหนนู่น หาดูให้ดีหาดูให้ดี
ไม่มีรู้หรอกแต่ให้ฟังเสียงกับผือนะฟังเสียงให้มัน
ฟัง ฟังเสียงกระพือครับเดี๋ยวว่าฟัง
ถ้าถ้าเงียบก็แสดงว่า
ติดใกล้ๆเลย
ถ้าเงียบก็คือนั่นเลย นอกแล้ว
เสียงมันกระหึ่มอยู่ตรงนู้น นะฮะ
แสดงว่าลึกอยู่ที่เนี่ย
ช่วงนี้ก็ รอรอเสียงเงียบอย่างเดียวครับ
แสดงว่าน่าจะหลายชั้นอยู่มั้งนะมันลึกนะใช่ไหม
มันอยู่ในโพรงนี่เลยนะอยู่ไหนเลยนะฟังฟังเสียง
มันมันเป็นอะไรหินเหรอหรืออะไร
ปลวก
ปลวกเก่าใช่ไหม
มันอยู่ในจอมปลวกเก่าครับนี้
ภาวนาให้มันหลายชั้น
อืม ภาวนาหลายๆชั้น
เมื่อก่อนทำไงเมื่อก่อนเผากันใช่ไหมเผาตายหมดนะมั้ย
เผา
เผาตาย
มันก็
สนอกน้ำมัน
ตายหมด
ตายไม่หมดหรอกเต็มที่ไฟ
พอจะรอ
จุกน้ำมันจอบ
สร้างนางตัวนางพญาใหม่ก็
ปุ๊บเลย
นะ
มันขนาดนี้นะเนี่ย อืม คุยเยอะเลยเนี่ย
ช่วงนี้ก็รออย่างเดียวครับ
ไม่มันมันมันเริ่มออก
รอเวลาครับ
คุยออกเพราะว่าตอนมีฝนนี่หรือเปล่ามันน่าจะโล่งเลยยง
ไหนครับดูฮะพันเบิร์ดฟังเสียงนะครับ ตอนนี้ไม่รู้ว่าสลบ
ตัวอะไรกินได้
เท่าไหร่หรือยัง
ต้นกระบอกปะมีเรื่องกระบอกปะ
มีต้น ไม่ใช่ต้นอะไร
ผานจะสลบแล้วผานเมา
อินทรีเปล่า
ผ่านเมา ไม่ได้เมาน้ำมันนะครับผ่านเมาเหล้า
มีตัวอะไรกินอะไรเปล่า
ต้นกระบอก
กระบอกก็
มันกว้างเลย
ใช่ไหม
มันกว้าง
มันน่าจะอยู่ขนาดนี้เลย
เออกระบอกโล
ปลาย
นี่ครับมันเป็นเหมือนกับโคกนิดนึง
กว้างเลย จอมปลวกครับผม
แต่จอมปลวกมันใหญ่นะเนี่ยมัน
ปลวก
ฟังเสียงดิ
ทุ่งนู่นเนาะ อ๋อ
เฮ้ยเดี๋ยวพลุ
ฟังอื่นนะ
ลองฟังเสียงไปก่อน
อ่ะโอเคคือออกมาแล้วแม่ออกมาแล้วตั้มเอาเอียงเข้าไปอีก
อืม
เอียงเข้าไปหาเล็งในนะ
<laughs> ฝันตาม
อ๋อใส่หมวกกันน็อกไม่ได้เลย มองแม่เลยแสนกว่าแน่
ไป
ลักษ
แม่เอ่อ
เฮ้ย จำโดนแล้ว
ไหนเดี๋ยวตอนให้พันเบิร์ดก้มฟังเสียงหน่อยกันครับวันนี้ว่า
ไก่กลุ่มอีกแล้ว
ตัวได้ยัง อย่าก้มมึงนอนหลับมา
คุณเลยปะ
เอาเลย
โอ้ยมีเราเปิดโลด
อ้าว
คุณโลด
โอ้ลงรูลงนั่นจริงวะ เห็นนั่นนะเห็น
ลึกไหมคิดว่า
มองดู
ถึงตาน้
นู่น
วาย
มันไม่มีตัวแล้วครับตอนนี้เงียบแล้วครับดู
ตุกกลุ่มโทรณีมาได้เจาะอนันต์บาดาลป่ะเนี่ย
เงียบแล้ว
เงียบแล้วนานแล้วนานหลาย
ไม่รู้ไม่มีขึ้นมาแล้วครับตอนนี้พันต่ำจ้วงแล้ว
ยุบยุบแล้วยุบยุบยุบอุ้ยโหโหจริงๆวะ
โอ้โผล่โผล่แล้ว
หมดยัง
แวกเลย หมดแล้ว
อยู่ไหน
หมดแล้วหมดแล้วแล้ว
อีกนิดนึง
ทำมันมีตัวขึ้นแล้ว
สับหัว
ยกมาแบบนั้นนะนะยังยังไงไงดินดวงอะ
อยู่นี่จริง
โอ้ยตัวกำลังน็อกเลยว่าอย่าไปอย่าไปยีมันอย่าไปต้องฆ่ามันหรอกมันน็อกแล้ว
ขุดอีกแบบป่ะล่ะโอ้ใหญ่เหมือนกัน ใหญ่หรือเปล่าไม่รู้นะ
ต่ำแวกให้กวางก่อนแวกให้กวางแวกหนุ่มก่อนแวกออก
ง่ายขึ้นดินเข้าอ่ะไหมทรายเข้าที่เราทำไอ้ตอนนั้น
ขอบๆอ่ะ อืม อย่าให้ ยกมาแบบนั้นแหละมาปัดดินเอามาก่อนอะไรถึงไง
เนี่ย เก่งเกินนะ
เออ ไม่ได้ทำสิยืนบอกพูดไม่ได้ทำใจพันตั้ม
เดี๋ยวเอาต้นยาเขาล้มเด้อ
โอ้ขี่รถมาตั้งไกลพันตั้มเพื่อมาขุดนะ
เอามาขุด
ส่วนผมอยู่กับบ้านยืนมอง
เอาขึ้นโดยเฉพาะ
นี่ครับ พานตั้มอยากเจ็บ
ไม่มีให้เจ็บบอกแบบเนี้ย
ยังดิ้นอยู่วะ
เห็นก็ดินกันนะ
ช่างมันเถอะ มันมันเมาอยู่ช่างมันเถอะ
ดินกันนะ
มันอย่างนี้ไม่เห็นเลยมันไปยังไงเนี่ย
ลึกนี่วะ
ตั้มอย่าเขี่ยมาใกล้เด้อ มัน <laughs>
นั่นแหละมันสลบแล้ว
สรุปแล้วนอกนอกเอาเซล
ขี่ให้กว้าง
จะเอามือก็ไม่ได้เว้ยกลัววะ
เออนั่นแหละ
มันสำใดวะเอาฝั่งนั้นไหนเอา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปดูนะจำมือนะ
ลองแวกดูรัง
เดี๋ยวแป๊บนึงตั้ม
แวกดูรังก่อน
เช็คก่อน
เช็ครังก่อน
เอาบอล ไม่เอาใช่ไหม
เอาไปห้างเลย
อืม
อุ้ย
เดี๋ยวก็มือเท้าแบบพ้นอีกแล้วอีก
ใช่ดิ
อืม
มันไปท่าไหนนี่ดูดิ นี่แหละลังนี่แหละลังนี่แหละนี่แหละเออลังนะ
ไหนลัง นี่
บาปไงดื้อขึ้นนิดเดียวเองอะนะคือ
จอเจ็บ จอเจ็บไหมอาจารย์
อืม
ลองดูดูเนี่ย
น้า เอาไปไกลๆก่อนดีกว่าก็
เออ
น็อกมันสลบมาแล้วนี่
โยนลงบน
สรุปแล้วไม่เดี๋ยวมันนั้นให้มันฟื้นนะ
ครับตอนนี้ต้องขยาย
ยังไงนั่น
เฮ้ยตะภาพนู่นน่ะไม่ตายนู่นน่ะ
รู
ไหนอะ
เพิ่มครับ
เนี่ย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 เขามันเนี้ย
ตัวตัวปะ
แถวๆเนี้ยเนี่ยอาจารย์แวกด้วย
เฮ้ยปล่อยไปเถอะ
ไม่ได้ใช้บูทมาเลยเพื่อนนะ
<laughs> ตอนนี้ต้องขยายโพรงเพิ่มครับเพราะว่ามันเหมือนกำลังจะอยู่ขยายออกไปทางนู้นนี่
จะฟื้นแล้วนะ
อันนี้
ยังหรอก
รังนี้อยู่ตรงอยู่นี่แต่ว่ามันขยายใหญ่ไปทางนู้นครับ
เบิร์ดจะเพิ่งสามวันนี้นะแป๊บนึง โอ้ดูโอ้ดูตัวมันนี่ละเท่านี้ก้อยเลยเนี่ยดูดิ
ตกว่ามั้งโอ้ย
ป๊าบอุ้ย
ตูดมีถึง
ปาบ
อยู่ไปทางข้างบนนู้น
เอานี่ละ
ใส่ขวดไว้
ขวดเป็นตัวประกันไว้ก่อนไปเดี๋ยวกลัวมดกินมันนี่
แน่
ไปไหมไปมันมันมันไปยาวอีกไหมเบิร์ด
อนุรักษ์มากเลยสุดแค่นั้นไหม ใหญ่นี่หว่า ใหญ่เลยน่าจะลงอยู่แค่นี้นะเพราะว่า
ขยายรูเพิ่มครับ
เออสุดแค่นั้นนะเบิร์ด อืม โอเค
อ๋อสุดแค่นั้นไปนู่นไม่มีละ
สุดแค่นั้น มันมีไปนู่นอีกนะมันมีลามนู่นอีกนะเห็นปะ
นู่นน่ะ เบิร์ด
มันมีลามนู่นอีกนะ
แค่นี้แหละ
มีแค่นี้นะ
หนวดอะไรมันขาวตรงไหนหนวดดูตรงนั้นเออนะขาวๆเหรอ
หลังนู้
หนังหนูรังปลวก
ปลวก
ไม่รู้มี
โอเคครับ
หลัง
ถึงนะพันเบิร์ดค่อยๆเล็มแล้ว
หงายก็ไม่ได้เลยไม่ได้ทรายเข้าใช่ไหมไม่เป็นไรหรอกเราในเปิดใช่ไหมหรือมันมีไม่ปิดฝาอีก
มีมีมีปิดฝาด้วย
ดูครับ
อืมไม่มีหายจานชุดให้ดูก่อน
เอ่อขอให้โชคดีนะครับล้วงไปครับปึ๊บหนึ่งชั้นแรก
ขยับได้ไหม
ไหนอะ
แตกดิ
แตกจะเหลือ
ทำให้ดีจัง
ข้างล่างดินยังออกไม่หมดไงมันน้ำหนักดิน
อืม
ถือว่ารังใหญ่นะครับแต่ไม่ไม่รู้ว่าจะมีกี่ชั้นตั้มช่วย
ไม่น่าแตก
อู้ใหญ่ว่ะ
อ๋อแค่นี้
หลังใหญ่ดีมาก
แตก
ไม่รู้ว่ามีกี่ชั้นนะครับ
โอ้
นี
ต่อไม่ขาด
โหแค่นี้ก็เริ่มฟื้นแล้ว
่ เต็มดีเหลือเกิน
นู่นนะอะไรนะหรือสุดแค่นั้นมีป่ะน่ะหรือหรือมีแค่นั้น
แค่ชั้นแค่นี้เอง นี่ครับ
ไม่มีแล้วครับ ไม่หรอก
สุดยอดมากสวยจริงๆ
ตัว โอ้โหเต็มเปีย
เต็มเปี้ยเลย แต่ว่าชั้นน้อยครับ
ถอดถอดไอ้นั่นเลย
มันอยู่ดินแบบนี้ชั้นน้อยโพรงยังไม่โตมาก
โอ้ชั้นล่างแต่ปึดเลยเว้ย
อืม
นี่ก็หมดแล้ว
หมดแล้วหมดแล้วแค่นั้นแหละ
นี่แต่แม่ครับ
นี่เดี๋ยวแม่ก็จะฟื้นแล้วครับ โอ้แม่ยังกระดุกกระดิกอยู่
นี่ก็แม่ก็เตรียมจะฟื้นแล้วครับเนี่ย
ตื่นมาโวยวายแล้วนะดูลักษณะแล้วเนี่ย
เดี๋ยว ให้ตั้มนั่งเฝ้าคอยดูแม่ฟื้นนะครับผมให้ฝากโทรศัพท์ไว้ด้วย
เป่าเทือก
<laughs> ฮะเป็นไงบ้าง
ไทยตอนแม่มันฟื้นอ่ะมันจะทำยูทูบเบอร์มันต้องทำให้เต็มที่
อ่า เป็นไงบ้างพันตั้ม
หืม
ชื่นใจไหม
ชื่นใจครับผม
ไม่
น่าดูทุกทีจะชื่นใจกว่านี้นะ
<laughs> โอ้ยสวย
ตัวใหญ่
สวยมากครับ
โอ้ยนู่นสวยกว่าครับนู่น
อืม
เพียบเลยแม่ดูดิ
นู่นน่ะ ยังกระดึบกระดึบกำลังจะ
ไม่ตายแล้ว
ใช่ไม่
อ่
มันน็
ตายไม่ตาย
า
อกอยู่
ครับ
ไก่หัวเข้าไปป่ะ
ไม่หรอก มันน็อกไม่ดีมากเลย
ครับลองดูตัวครับตอนนี้เราแค่วางยาสลบครับ
น้อยใช่ไหม
ตอนนี้เริ่มฟื้นแล้ว
ถ้าถึงน้อยเนี่ยอาจารย์
เนี่ยฮะ
ไม่น้อยสำหรับต่อหลุมไม่น้อยหรอก
ตัวใหญ่เริ่มฟื้นแล้ว
ไม่น้อยเลยแหละ
เราไม่ได้ฆ่ามันนะครับ ของหากินยาก ไปครับ
ผมแดงมั้ง
นี่ก็ทีมงาน เริ่มถอยกันแล้วเดี๋ยวแม่มันฟื้นครับ
เราต้องถามเขาเราได้ หมายให้เขาชันมันก็เลย
ชั้นเล็กไปดิให้ชั้นเล็กชั้นน้อยไป
ให้เขาชันเหล็กแล้วไอ้
สุดยอดครับ ต่อรังนี้ งามๆ
คนละมือครับ
ครับสำหรับทีมงานนี้วันนี้ก็สำเร็จไปแล้วลุล่วงภารกิจครับ ต่อหลุม
ดิ้นแรงนี่เลย
มาตัวโตมากลูกอ่อนๆสวยๆครับ
ดิ้นแรงมากเลย
จะไม่งามไม่รู้ไปครับเนี่ย สุดยอดครับ ตัวโตมาก
คือเห็ด คือเห็ดเนาะ
มันเห็ด
สวยมันทำสวย
ๆคือเห็ด
มันทำอีกขาวๆเอามาจากไหนมันทำเลย
โอเคครับ นะปิดคลิปหน่อย
อ่ะผ่านคุณ
ผ่าน
<laughs>
นีโอมาแล้วเนี่ยพี่ลา
ปิดคลิปไปกับทีมงานครับผ่านตั้มพันเบิร์ดบานขุน เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ มาแล้วครับ <laughs> ในพรานในพรานลืมจอบมาแล้วครับ
เรียกมา
เป็นไงบ้าง มันโดนหมังเปล่ากำลัง
โอ้โหปืนหมดแล้วอ่ะขี่ไปล่าไม่ยอมขี่ไป
ฟื้นอ่ะ มา
ฟื้นไหม
นี่
ฟื้นฟื้นเต็ม เออในพรานลืม
หรืออะไรอีกป่ะ
ลืมจอบได้ โอเคครับ